พลอยเฌอมาลย์ขอโทษโต้งทูพี รับขาดสติช่วงเจ็บปวด ยุติประเด็นร้อน หลังจากเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล พลอยเฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 โดยมีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมขอโทษโต้งทูพีอย่างเป็นทางการ โดยพลอยได้ระบุว่า พลอยอยากจะขอโทษกับคำพูดที่ไม่สมควรและได้ล่วงเกินออกไปก่อนหน้านี้ เพราะเผลอทำในสิ่งที่ขาดสติไปในตอนเจ็บปวด มันไม่เหมาะสมและไม่สมควรเลย ไม่ว่าจะผ่านอะไรและรู้สึกแย่แค่ไหนก็ตาม พลอยไม่มีสิทธิ์จะพูดกับโต้งแบบนั้น ขอโทษนะที่ทำให้รู้สึกแย่ และพลอยยังได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่า เราเลิกกันมาสักพักใหญ่แล้ว เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่มีบางสิ่งที่ทำให้เข้าใจไม่ตรงกันและเข้าใจผิดต่อกัน ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนที่เราคบกัน ขอบคุณทุกคน การออกมาขอโทษและชี้แจงครั้งนี้ของพลอยเฌอมาลย์ถือเป็นการยุติกระแสข่าวและข้อสงสัยที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ โดยมีแฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมาก เข้ามาให้กำลังใจและชื่นชมในการแสดงความรับผิดชอบของเธอ